สวัสดีนะครับพี่น้องชาว e-cig นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับแล้วก็เป็นคลิปสุดท้ายนะครับที่ผมจะพูดอะไรที่มันมีสาระนะครับ เพราะว่าเนื่องจากตอนที่ผมพูดอะไรที่มีสาระเนี่ยมันจะขัดต่อจิตสำนึกของผมนะฮะ ผมพูดแล้วผมรู้สึกผิดครับ วันนี้ จะขอ ออกความเห็นแล้วกันนะครับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะฮะ หลายท่านสงสัยมากเลยไม่ว่าจะเป็นมือ ใหม่มือเก่ามือแก่มือเก่ามือเกทั้งหลายนะครับว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับ บุหรี่ไฟฟ้าถ้าถูกตรวจยึดนะครับระหว่างที่เรากำลังนำเข้านะครับ ผิดกฎหมายฮะเพราะกฎหมายร่างมาครอบคลุมว่า ห้ามนำเข้าภายในราชอาณาจักรไทยนะครับ คือประเด็นตรงนี้ผิดแน่นอน แต่ที่สงสัยมากที่สุดคือ ที่มันอยู่กับเราใช่ไหมครับมันผิดหรือเปล่า ผมบอกเลยว่า ถ้าตามกฎหมายจริงๆนะครับอะไรก็ตามที่มันไม่ชัดเจนนะครับ ถือว่าไม่ผิดนะครับ สมมุตินะฮะคุณฆ่าคนตายสักคนนึง แต่ไม่มีหลักฐานนะครับไม่มีพยาน ทั้งที่เขารู้อยู่แก่ใจว่าเราฆ่านะครับเราก็ไม่ผิด ตรงนี้มันคือช่องว่างที่เราสามารถจะผ่านมันไปได้นะครับ บุหรี่ไฟฟ้านะฮะ อยู่ในมือเรา ถือเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลนะครับ คือถ้าถูกเจ้าหน้าที่ตรวจยึดนะครับ เราสามารถอ้างได้ว่าตัวเนี้ยเนี่ย เรานำเข้ามาก่อนที่กฎหมายตอนนั้นจะออก เราก็ไม่ทราบไงว่า กฎหมายมันจะออกมาแบบนี้เราถือครองอยู่แล้ว แล้วไม่มีกฎหมายที่จะร่างตามมาครอบคลุมไงครับว่าคนที่ถือครองมีความผิด ถ้ามีกฎหมายตอนนั้นออกมา ถึงจะยึดของเราได้นะครับ ถ้าเอาเข้าใจง่ายๆนะ ผมยกตัวอย่างกรณีของรถบิ๊กไบค์นะครับจดประกอบ รถบิ๊กไบค์จดประกอบเนี่ย ถ้านำเข้ามาเป็นคันนะครับ ผิดกฎหมายถูกไหมครับ เขาถึงแยกชิ้นส่วนมาประกอบในไทยแล้วจดทะเบียน แต่มันจะมีรถส่วนหนึ่งที่เป็นอินวอยนะครับและเป็นสรรพสามิตถูกไหมครับ รถอินวอยนำมาวิ่งบนถนนผิด นะครับ เป็นทรัพย์สินของเราเหมือนบุหรี่ไฟฟ้า แต่ทำไมผิด เพราะว่ามันมีกฎหมายที่ครอบคลุมอยู่ว่าคุณครอบครองรถที่ไม่จดต่อทะเบียนนะครับ หรือรถไม่มีทะเบียนเนี่ยไม่มีทะเบียนไม่มีพรบนะครับกฎหมายมันครอบคลุมว่ารถทุกคันต้องมีทะเบียนและพรบถูกไหมครับ ต้องผ่านการตรวจสภาพจากขนส่ง คือรถพวกนี้มันไม่ผ่านการจดต่อทะเบียนไม่มีพรบนะคือมันไม่ถูกกฎหมายเพราะมีกฎหมายตามมาครอบคลุมคนที่ครอบครองอยู่ว่ามันผิด แต่บุหรี่ไฟฟ้านะครับ ไม่มีกฎหมายตัวไหนตามมาครอบคลุมนะครับว่าคนที่ถือครองอยู่ผิด เข้าใจไหมครับ ห้ามนำเข้า แต่ว่าไม่ได้ห้ามครอบครองนะครับ อย่างยาเสพติดตัวอื่นเช่นยาบ้า ยาไอซ์ยาอีกัญชานะครับมันมีกฎหมายที่ครอบคลุมไว้ว่าคุณครอบครองสารเสพติดประเภทที่4ประเภทที่3เกินจำนวนกี่มิลลิกรัมกี่กรัมอะไรฮะอันนั้นคือมีกฎหมายตามมาครอบคลุมนะครับ ถ้าวันหนึ่งมันมีกฎหมายสมมุตินะ ตามมาครอบคลุมว่าคุณครอบครองบุหรี่ไฟฟ้านะครับเอาไปชั่งกิโลแล้วหนักเกิน2ขีดคุณมีความผิดตามกฎหมายนั่นแหละฮะวันนั้นแหละคุณจะโดนยึดเข้าใจนะครับ ตอนนี้ใช้ไปเลยฮะ คือถ้าโดนยึด พยายามที่จะเอาให้เป็นหลักฐานนะครับพยายามแจ้งพูดกับเจ้าหน้าที่ อย่าใส่อารมณ์นะครับวิธีพูดกับเจ้าหน้าที่นะครับ อย่าใส่อารมณ์ อย่า พูดในเชิงข่มขู่นะครับ ปรับอารมณ์เราปุ๊บพูดเขานิ่งๆเลยว่าครับได้พี่ผมยินดีพี่ตรวจสอบเพราะว่าผมตอนผมนำเข้ามาเนี่ย มันยังถูกกฎหมายอยู่เพราะกฎหมายยังไม่ร่างครอบคลุมมาให้มันผิดนะครับแล้วก็ พี่สามารถเอาไปตรวจสอบได้เลยว่าตัวเนี้ย ผมเอามาอย่างไงเอาอะไรยังไงแต่ผมนำเข้ามาก่อนวันที่กฎหมายออกแน่นอน นี่ครับ ไปนิ่งๆนี่เลย ความจริงมันคืออะไรรู้ไหมครับ เขาไม่สามารถเอาไปตรวจสอบได้ไงว่าคุณเอามาเข้ามาก่อนหรือหลังกฎหมายออก เขาไม่มีหลักฐานตรงไหนมายืนยันเราได้เลย และไม่มีกฎหมายที่ตามมาครอบคลุมให้ยึดของเราได้ คือไม่ว่าอย่างไงเขาต้องคืนเขาไม่คืนเราบันทึกประจำวันที่เขาลงไปฟ้องนั่นแหละครับ แต่เขาไม่ปล่อยถึงขั้นนั้นแน่นอนเพราะว่ามันไม่คุ้มที่เขาจะมาเสียเวลาเสียอนาคตโดนแป๊กขั้นเพราะไปยึดบุหรี่ไฟฟ้าอันเดียวนะครับ โอเคไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ถ้าเกิน เที่ยงวันของพรุ่งนี้นะครับผมจะปิดโหมดมีสาระแล้วนะครับผมอายครับสวัสดีครับ